ด้านอบจ.สงขลานะคะก็มอบแนวนโยบายให้กับ สี่สิบเก้า รพสต.ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพค่ะ สี่สิบเก้า รพสต.ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาร่วมรับมอบแนวปฏิบัติเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องและตรงตามระเบียบค่ะณห้องประชุมอาคารศรีเกียรติพัฒน์องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลานายอภิชัยเกื้อก่อบุญรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานแก่ผู้แทนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพรพสต.ทั้ง สี่สิบเก้า แห่งในในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาการประชุมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อมอบแนวในการปฏิบัติและเสริมสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการบริหารจัดการงานด้านบุคลากรการเงินและบัญชีงานพัสดุและทรัพย์สินตลอดจนประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบภายในเพื่อให้การดำเนินงานของรพสต.เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสและถูกต้องตามระเบียบราชการ
ภายในงานมีการบรรยายและชี้แจงในหลากหลายประเด็นสำคัญอาทิผลการตรวจสอบภายใน โดยนางสาวสวลักษณ์ซูเชิด หัวหน้าหน่วยตรวจสอบภายใน ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การใช้งานระบบ New e l a r และการบันทึกบัญชีรับจ่ายโดยนางนรมนศรีสุวรรณ ผู้อำนวยการกองพัสดุและทรัพย์สิน รักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุ พศ สองพันห้าร้อยห้า ขอไปครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยทีมวิทยากรจากกองพัสดุและทรัพย์สิน พระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม รวมถึงเส้นทางความก้าวหน้าของบุคลากรถ่ายโอน โดยทีมวิทยากรจากกองการเจ้าหน้าที่ครับ
ทั้งนี้นะคะยังมีการเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมได้ซักถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเสนอแนะแนวทางในการดำเนินงานร่วมกันเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการบริหารจัดการรพสต.ในระดับพื้นที่อย่างยั่งยืนค่ะ